สวัสดีครับวันนี้ก็พบกนันอีกนะครับกับช่องถาวรชาแนลครับวันนี้ทางเทศบาลนะน,นครนนทบุรีได้มาทําบัตรนอกสถานที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดูเลยครับว่ามีการทําแบบไหนนะไปเชิญครับ เอนนดนได้มาต้อนรับหมู่บ้านเลยเหมือนการ MT เลยตั้งแต่9โมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งเที่ยงไม่พักเลย MT เลยครับ you baby me Baby ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลนครธนบุรีนะครับที่ได้นำทีมงานมาทำบัตรประชาชนให้การ ไม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนเป็นคอไทยแล้วก็ลูกหลานที่อยู่ในชุมนมื้ไทยวันนี้ก็หมดเวลาแล้วก็ต้องลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งให้กระช่องหาวอรดชาแนลได้นะครับสวัสดีครับ